อืม ครับ บลูเวฟกับเบสต้านะครับเอาละครับ ดูนะว่าใครจะเป็นฝ่ายถอยใครจะเป็นฝ่ายรุกนะครับ เมื่อกี้นี้กอดล็อกคอกันแล้วก็เลียให้กันนะฮะเลีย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 เลยท่านนึงก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้ ไม่รู้อะไรของเขาคู่นี้ ดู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  อืม เอายังไงเอายังไง <laughs> ดูท่าดูท่า อ่าเอาแล้วโดนโดนบูเวฟโดนบูเวฟโดน อืม เอา งับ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 แล้ว อย่าหืออย่าหือ จริงๆบูเวฟนี่ใหญ่แล้วก็หนากว่าเบสต้านะครับแต่บูเวฟรู้เลยว่ายอมยอมน้อง อืม แล้วฝ่ายที่เรียนจะเป็นบูเวฟนะครับจะล็อกล็อกคอน้องมาเลียให้ตลอด เออ เออเออ เออ ดูดูดูเบสต้าทำดุ อืม เอาแล้ว ทำไมบูธไม่ฟังเธอไม่เชื่อฟังฉันหรอบูเวฟ ให้มันรู้ซะบ้าง อืม อืม อ้าว หมดแล้วเหรอ อ๋อยังไม่หมดยังไม่หมด เออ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  เออนี่ไปบนไปดูไปดูไปดูไม่พอใจครับอารมณ์หญิงอารมณ์หญิง เอาเตรียมเตรียมพุ่งเตรียมพุ่ง ไอ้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  เอ้ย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  เอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบูเวฟต้องโดนอีกเอ้ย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 นี่ อย่างนี้ไม่ต้องใช้ปกติคนนี้เขารักกันนะครับบูเวฟนี่คือจับ เบสต้ามาแบบเดินผ่านนี่จับเลียประจำฮะเลียให้เบสต้าประจำเบสต้าก็เลียให้บูเวฟประจำนะครับ แต่นี่ผมเดาว่าน่าจะเป็นอารมณ์ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นแบบเหมือนแฟนทะเลาะกันเลยฮะ แต่ว่า ประมาณว่า อะไรเดีย อารมณ์หญิงอารมณ์หญิงแต่ว่าแต่ว่าว่าผมมีปัญหา gender อีกแต่ด้วยอารมณ์ผู้ชายอย่างเรานะบูเวฟเนาะบางทีก็ยอมยอมเขาไปเถอะ เห็นไหมพอเรายอมแล้วเดี๋ยวเขาก็ไป อ๋อยังยังยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบมาใหม่ เลียดูเลียเลียเลียมือเลียนิ้วโชว์ อืม นะฮะคู่นี้อ้าวหมดแล้วเหรอเห็นไหมแค่เรายอมโลกก็สงบสุขบูเวฟเชื่อยัง หืม แค่เรายอมโลกก็สงบสุขแล้ว นั่งสวยๆไป <laughs> ฉันสวยฉันเลิศ ใช่ไหมเขายอมฉัน